สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่
ไม่ครับ Jurassic World ครับผม
เย้เราสลับบทกันบ้างไงก็เปลี่ยนบรรยากาศนะครับอะไรที่มันเดิมๆก็ทิ้งไปนะครับปีใหม่แล้วผมเปิดก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ อัน ใช่
<laughs> อ๋อช้าง
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปดูไปดูฝั่งนู้นสไปโน่
ไหนสไปโน่ตอนนี้แบบ
ยังไง
เราก็ทำบุญทำทานไงแบบต้องปล่อยสัตว์ปล่อยปลาปล่อยนกปล่อยอะไรนะครับปีใหม่ทั้งทีนะครับ
<laughs> เกเรสุดๆอะพี่แล้วออกมากันหมดเลยฮะ
ใช่ตอนนี้ออกมาทุกตัวครับอยากจะบินให้ดูนะครับว่าออกมาทุกตัวจริงๆนะครับดูดิคอยาวก็ไปอยู่กับ สามเขา
ใช
อะไรเงี้ย่ ทีเล็กก็มาอยู่กับนกอะไรไปทั่วหมดครับมั่วไป
เออ ก็วันนี้เราตั้งใจว่า
เราตั้งใจว่าจะมาทำอะไรครับ
เราจะฟักแกลิมิมัสครับซึ่งแกลิมิมัสเนี่ยเป็นไดโนเสาร์ที่หลายๆคนก็จะรู้ว่ามันเป็นตัวที่วิ่งเร็วมากไม่ต่างจากแรปเตอร์เลยฮะแล้วก็วิ่งแบบคล้ายๆกับรถแข่งนะครับเพราะฉะนั้นผมก็อยากจะทำสนามแข่งรถวิบากครับผม
อ๋อเขาเขาใครๆเขาก็รู้นี่คือใครครับ
ใช่ อ่าไม่เดี๋ยว <laughs> เอออ่าหลายคนอาจจะไม่รู้ครับแต่ว่าผมก็จะบอกครับว่ามันเป็นแบบนั้นใช
อ๋อเกือบไม่ทันเลยนะ
่ <laughs>
เกือบไม่รู้จะพูดอะไรเลยนะ
อย่าโยนมาเร็วเซ
<laughs> โอเคเราก็ไปฟาร์มของกันมานะสักพักหนึ่งแล้วสักพักเลยนะ
ใช่ครับ ก็ครั้งที่แล้วเราก็ขุดดินหน้าดินแถวนี้ดินมันเหลือครับเพราะฉะนั้นสนามแข่งรถวิบากมัน่ใช้ดินมันไม่ยากเลยขนาดนั้นหรอกพี่
ใช ใช่เพราะเขาจะใช้ดินไงจิมมี่ชอบอยู่กับดินอยู่กับทรายคลุกดินคลุกโคลน่
ใช
มาแล้วใช้ดินออกมาแล้วก็สร้างเลยใช่ไหมเป็นสนามโอเคหยิบดินมาเลยจิมมี่
ใช่ พี่เดี๋ยวผมฝากก่อน
หยิบดินออกมาฝากอะไร
ฝากพี่ทำไปก่อนเดี๋ยวผมมาแป๊บนึง
ฝากเอาไว้โอ้ยเด็กอู้อีกแล้ว
<laughs> นิดนึงนะพี่แหม
นี่ไงคนมันอู้ไงครับนะ
เพราะผมเป็นคนเหนือไงเจ้า
โอ้อู้คืออะไรครับ
อู้แปลว่าวิ่งเดี๋ยวผมฟักแกลิมิมัสเดี๋ยวผมฟักให้พี่เลยนะ
นะ คุณก็เอ่อทำการฟักไว้นะครับเพราะว่ายังไงมันก็ยังไม่เสร็จง่ายๆหรอกนะมันต้องใช้เวลานิดนึงใช่ไหม
ใช่ครับ
ตอนนี้ผมก็จะมาวางหน้าดินก่อนนะครับ เราได้คุยกันไว้แล้วว่าผมจะทำทั้งหมดสิบห้าบล็อกครับอ๋อคำนวณไปเรียบร้อยนะครับคำนวณมา
อ่าเรามีสูตรเรามีสูตรคืออะไรครับสามสองสองอะไรสักอย่างนะ
หน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองหารสี่แปดเท่าสิบ
ถูกต้อง เดี๋ยว
นะครับ
นั่นมันสูตรคณิตพี่โธ่
<laughs> มันก็ไม่ถูกไม่ใช่สูตรที่ถูกต้องซะทีเดียวนะผมเป็นคนเก่งคณิตแน่นอนนะครับน้องๆที่นับเลขได้ก็ไม่ต้องกลัวครับคณิตดอย
<laughs> อืม แค่คณิตพี่แค่นับเลขแค่นี้เนี่ย
ๆเออ แค่คณิตนะครับเกรดออกมาก็ก็แค่เลขคณิตบางตัวอะไรอย่างเงี้ยครับอาจจะเลขหนึ่งเลขศูนย์
อุ้ย ใช่ เศษเลข
อะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
แต่ก็ไม่ต้องไปท้อถอยนะครับโอ้สบาย
ปีใหม่ตั้งเป้าใหม่พยายามใหม่
เออก็พูดอย่างนี้ทุกปีครับ
ใช่ โอ้ยนี่นี่วันที่สิบเอ็ดแล้วเราเพิ่งมาอวยพรปีใหม่เนี่ยเพราะว่าผมโอ้โหไม่ได้เล่นกับพี่กันเลยนานมาก
หกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่ใช่ไง
ไม่ค่อยว่างกัน
สิบหกอ้าวชิบหายลืมเลยนะ อย่าดิอย่าอย่าแทรก
สี่สิบห้าแล้วเมื่อกี้
เออบ้าเลยสิบห้าอะไรจะทำสามเอ็ดบล็อกอันเนี้ย
อ่าเอาละโอเค
ไงจิมมี่อ่ะทำเลียนแบบผมดิเร็วๆเร็วๆทำได้หรือเปล่า
โอ้โหสูตรอะไรนะสามสาม
ใช่สามสองสองสามอะครับ
สาม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้างงอะดิ
สอง สอง พี่เดี๋ยวดิ งงดิ
สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าเอาละครับเราจะไปนับเลขครับยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้าบอกเลยเรื่องนับเลขขอให้บอกแต่อย่าให้บวกนะครับบวกไม่ถูก
บวกไม่ถูกตายแล้ว
เออเป็นคนบวกเลขไม่เก่งนะครับ
อ๋อ
ใช่แต่ถ้ามีมีเรื่องนี้เรียกได้เลย
แล้ว อ๋อแล้ว
บวกเลย
แล้วบวกรักอะครับบวกรักได้ปะบวกรักเก่งปะ
บวกรักก็บวกไม่ค่อยเก่งนะครับ
เออนั่นน่ะนะ
พอดีแบบ มีหลายคนเออไม่ใช่
<laughs>
<laughs> บวกยากเลยแบบ
อ๋อ
แบบนิ้วไม่พออะไรเงี้ย
อืม <laughs> ไป
เจ้าชู้ไปหน่อย
ไปไกลแล้วพี่เดี๋ยวเดี๋ยวใจะเย็นเดี๋ยวคนจะเข้าใจพี่กันผิดนะครับพี่กันเขาไม่ใช่คนแบบนั้น
เออพี่กันไม่ใช่คนแบบนั้นนะพี่กันยิ่งกว่านั้น <laughs> ไม่ใช่
ยิ่งกว่านั้น
เอาใหญ่นะ
<laughs> เออผมใช้เซนส์ทำตามพี่แล้วกัน
เซนเลยครับเซนเบอร์นาร์ดเป็นไงจิมมี่ถึงนานแล้วจึ๊บจึ๊บจึ๊บ
เอ้า อ่า
โอ้โห โคตรเก่งเลยไหนดูจากมุมบนหน่อยสิ
โคตรเป๊ะ
นี่มันสนามกีฬาแห่งชาติ
ใช่เดี๋ยวเราลองทำตรงกลางพี่แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเหมือนสนามอะไร
สนามกีฬาแห่งชาติสวัสดีครับไปทางไหนครับผม บี ที เอส ไปทางไหนครับ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ทำไอ้ตรงกลางเดี๋ยวผมเลาะผนังทำให้มันเป็นวอลแบบเต็มเต็มหน่อยเอา
มีอะไรมาสั่งผมได้ยังไงเนี่ยฮะคุณเป็นใครครับรู้ไหมผมลูกใคร
<laughs> ลูกใครครับ
อย่าถามเพราะว่าไม่ได้คิดไว้
<laughs> เราไปนอนก่อนไหม
<laughs> เฮ้ยนอนเนินอะไรกันกลัวที่ไหนล่ะมาเด้ซอมบี้ขอให้มา
เดี๋ยว ใจเย็น
โห แค่ซอมบี้ตัวเล็กน้อยๆกลัวอะไรจิมมี่หนึ่งสองสามสี่
เดี๋ยวพี่ <laughs> รีบนับเลยนะ
สามสี่ ใช่นับด้วยความรวดเร็วหนึ่งสอง
ตั้งแต่บอกบวกรักแล้วนะพี่
บวกรักอะไรครับผมไม่เคย ความลงความรักอะไรไร้สาระ
อันนั้นนี่
นี่ เคยมีหรอกความรักอะ
ก็มีน้องๆก็รักเพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็รัก
แต่ก็ มีหรอกความรักก็มีบ่อยครับ
รักอะไรครับ
ก็ปกติแบบเด็กๆก็ลักขโมยอะไรเงี้ย
ไม่ใช่ดิ
ลักขโมยของเพื่อนไม่ใช่
อย่าไปพูดอย่างนั้นดิ
บ้าเหรอ
เดี๋ยวน้องก็กลับไปขโมยยางลบเพื่อนนะพี่
ผมไม่เคย คือน้องไม่กลับไปขโมยยังยังลบเพื่อนหรอกแต่ไอ้เพื่อนเก่าผมก็จะแบบมึงว่าแล้วควิดกูหาย
อ๋อ
มึงใช่ไหม หนึ่งเอ้ยเอาแตกเลยดีจัดหนึ่ง นี่ตรงนี้คือตรงกลางถูกบอ เฮ้ยตรงนี้คือตรงกลางหนึ่งสองสามสี่ตรงนี้สอง ตรงนี้สองแล้วไงต่อ
เนี่ยตรงนี้ตรงกลางดิ
คิดดิคิด
เนี่ย
ตรงนี้สองแล้วก็ตรงนี้หนึ่งตรงนี้หนึ่งใช่ไหม
ไหน
เฮ้ยมันไม่ตรงกันวะ ตรงกลางไม่ตรงกันถูกไหม นี่ตรงนี้ตรงกลาง
ใช่
ช่องนี้คือตรงกลางหันมา
<laughs>
เบี้ยวนี่หว่า
ใช่ละดูดูทรงออกมาเป็นทรงละแต่เหมือนดินจะหมด
ทรงอะไรครับ ทรงเด่นชัยผมเปล่า
ทรง เอ้ย ทรงเนี้ยดีนะพี่ใครบอกไม่ดีเดี๋ยวผมตีปากแตกเลย
เออ เห็นไหมมีแต่คนชม
เออ เออ
ชมว่าไปทำมาทำไม <laughs> ไม่ใช่
เดี๋ยวผมไปทำเพื่อนเลยพี่ไปเราจะเป็นแก๊ง
เอาเลยเออแกงเด่นชัยอะรู้จักเปล่าอ๋อ
แก๊ง ทรงอะไรนะบอกเขาว่าทรงอะไรนะพี่
บอกเขาไปเลยว่าดัดผม
เออ โธ่
เอาแบบเด่นชัยอะครับ
เด่นชัยโอ้ดูดิแม่งโคตรกลมอ่ะ ไอ้โคตรลีอ่ะ
ใช่สุดยอดป่ะ
อย่างกับแบบสถาปนิก
นี่มันสเตเดียม
เราได้แบบนี้แล้วใช่ไหมต่อไปเราก็มาทำที่พักคนดู
ที่พักคนดู
เขาเรียกอะไรวะ
ที่นั่งดูก็พอไหม
อ่าที่นั่งดู
จะจะทำตรงไหนอะครับอยากทำตรงไหนอะบอกครับบอก
ตรงโน้นซ้ายขวาหน้าหลังพร้อมพร้อมกัน
มาก็ประมาณนี้นะครับ เคเราก็จะเจาะออกไปให้เป็นที่นั่งครับผมบือบะบืออ่ะทำมาแล้วเหรอ ดูซิเขาทำอะไรข้างหลังเนาะโอ้ที่นั่งใหญ่เลยเนี่ย
อ่าก็พี่บอกถึงตรงนู้นไง
ก็ใช่ไงแต่หมายถึงว่าหมายถึงว่าใหญ่ไงหมายฉัน
ก็มันใหญ่ใช่
ฉันรักเธอ
ว้าว เนี่ยประมาณ
เนี่ยเนาะประมาณนี้แหละ
อ่าใช่พี่
โอเคทำเลยครับสี่ด้านสี่มุมโอ้สุดยอด อันนี้ออกอันนี้ออก จึ๊บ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  จึ๊บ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  จึ๊บจึ๊บ โอเค เดี๋ยวผมมา ผมจะไปเอา อันนี้เลย
เออไปเอาไม้พี่ไม้อยู่ในกล่องอ่ะ
เอาโต๊ะคราฟเดี๋ยวทำโต๊ะคราฟก่อนนะ แล้วทีนี้ก็วางโต๊ะคราฟไปเลยเราจะคราฟเป็นบันไดนะครับหรือว่าที่นั่งของเรานั่นเองถูกไหม
ใช่
คราฟออกมากลายเป็น อากุมอน
<laughs> ผมว่าพี่ดูดิจิมอนมากเกินไป
ดูดิจิมอนมากไปเปล่า เนี่ยทำไมมันหายไปบล็อกหนึ่งอะงง ข้างหลังอะ
ไม่พี่ก็เอาไปชิดชิดอย่างนี้ก็ได้
อ๋อเขาจะแบบให้ขาว่างๆอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่ให้มันมีที่ว่างที่หนึ่ง
ให้ขามันว่างเลยต้องโทรมาบอกคิดถึง
ไม่ใช่ไม่ใช่ ปากว่างอันนั้นปากว่าง
โอเคไปทำอีกอันหนึ่งเลยคลัช
ใช่กำลังทำพี่
ลุยไปเลยคลัช
สอง
มาตอนนี้ก็เสร็จไปสักพักหนึ่งแล้วนะครับเสร็จไปสักพัก่
ใช เสร็จไปเกือบเกือบแบบครึ่งหนึ่งแล้วเลยครึ่งมาแล้วล่ะ
เออ ใช่ตรงนี้ก็จะเป็นเนาะไดโนเสาร์เราจะอยู่ตรงนี้แล้วตรงนี้ก็จะเป็นสนามแข่งรถนะครับซึ่งเป็นรถวิบากนั่นเอง
ใช่
แล้วก็ข้างๆก็จะเป็นที่คนดูนะตอนนี้เดี๋ยวผมจะไปตัดใบไม้มาทำเป็นหลังคาแล้วกัน
ก็ อ๋อทำเป็นใบไม้ใช่ไหมพี่
Yeah
ได้งั้นเดี๋ยวผมไปตามหาไม้ด้วยแบบว่าไหนๆพี่กันก็ไปตัดใบไม้อะไรแล้วนะ ไปหาขอน่ไม้มาทำอะไรให้มันเป็นที่กีดขวางนะครับ
ใช ใช่เพื่อจะได้เป็นแบบมอไซค์วิบากของแท้จริงแน่นอน่
ใช โอเค
โอเค
ไปหาของกันครับ
ตัดเลย
แล้วก็ต้องใส่น้ำด้วยผมอะหินน้ำอะไรมาให้ครบเลยทุกอย่าง
หินน้ำลมไฟ
น้ำมันดินเย้ย
<laughs> น้ำลมอากาศไฟ
โพไซอุสใช่ไหม
ปึ๊บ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 เหรียญสิบบาทสามารถแตะอยู่ที่หัวได้โคตรสุดยอด
<laughs>
ศักดิ์สิทธิ์จริงนะครับ
ศักดิ์สิทธิ์แท่งทอง
โดนแน่ๆมาผมจะกั้นหลังคาแล้วนะครับนี่ด้านหลังก็จะถูกใส่ไปด้วยใบไม้ด้วยจิ๊บจิ๊บ
ใช่
เพื่อความร่มรื่นสำหรับคนนั่งดูนะครับซึ่งแบบ พอเราเปิดสนามนี่จะต้องมีคนนั่งดูประมาณสามร้อยห้าสิบแปดคน
มีเราเล่นกันแค่สองคนพี่ใจเย็น
ใช่ก็จินตนาการเอาไหมครับมันเป็นเกมจินตนาการอยู่แล้ว
ๆใช่
มาเสร็จแล้วเย
เย้
้ ไปดูกันครับเร็วพาบินดูหน่อยเร็ว
นี
เป็นไงบ้างโอ้โห
่
ทำไมบอกนี่นึกว่าร้านเหล้านะครับผม
<laughs> มันเหมือนมากเลยพี่แบบซุ้มยาดองอ่ะ
เออคือเป็นสวนแบบว่าเฮ้ยมันก็ดูแบบโรแมนติกหรูหราอลังการอยู่นะครับผ่ม
ใช แล้วดูดิมีคนมีแขกผู้มีเกียรติมาอยู่ด้านล่างด้วยพี่
ใช่เขาก็จะแบบมาร่วมแข่งมอไซค์กับเราไงก็เป็นมอไซค์วิบากที่แบบเลี้ยงซอมบี้ไว้ด้วยนะครับผมเฮ้ยเราลืมปิดตรงนี้อะ
ใช่ จริงๆผมกะว่าจะทำบันไดนะแต่ว่าเราปิดไปเถอะทางนั้นอ่ะ จึ๊บ
กลัวกลัวซอมบี้กัดอย่าอย่ากัดเรา
ขี่ชนมันไปเลยเดี๋ยวพี่อย่าไปกลัวระดับเราแล้ว
หนีไปโอเคเรียบร้อยครับผมโอเคเสร็จแล้วครับผม
แล้วตรงกลางนี้เราก็จะใส่เจ้าตัวที่เราจะเพาะไป
ยังไงครับ ไดโนเสาร์เข้าไปใช่ไปเอาไดโนเสาร์มาใส่ก่อนดีกว่าแล้วเราค่อย
อืม ใช่ใช่ แล้วค่อย
ขับรถโชว์ปิด part นะครับ
ได้ let's go
ไปไปเอาไดโนเสาร์ที่บ้านเลย แม
แล้วก็
นอ้าวจิมมี่ไปบ้านจิมมี่เป็นอย่างนั้นล่ะ
<laughs> ก็เพราะอะไรครับสไปโน่นี่ครับมันหิวอีกแล้วอ่ะ
นี่แหละครับผม เราปล่อยให้เขาหิวไปเลยครับหากินตามธรรมชาติเลยลูก อยากทำลายบ้านทำลายไปอยากทำให้ทำ
ใจเย็นใจเย็นพี่
ปีใหม่แล้วทำอะไรก็ได้โตแล้วครับผมบ้าไปดูกันดีกว่าได้หรือยังนะลงไปเล
ต่อให้ลงไปก่อนเลยพี่
ยลงไปเลยต่อลาบ มาผมได้แล้วพูดชื่อชื่อพูดชื่อเพื่อนผมทำไมวะเนี่ยเราได้ไข่มาแล้วนะครับผมเดี๋ยวเอาไปฟักกันดีกว่า
ใช่ไข่แก้วที่มีมัดของเรานี่เอง
มาแล้วมาแล้วไปฟักแล้วที่สนามแข่งรถของพวกเรา
ใช่พี่ผมมีไอเดียดีๆถ้าเกิดว่าเราไม่อยากให้บ้านเราโดนพวกมันโจมตีพังใช่ไหม
เราต้อง
สร้างบ้านใต้ดิน
สร้างบ้านใต้ดินว่ะโอเคจิมมี่เขาจะออกแบบบ้านใต้ดินให้พวกเราครับตบมือเย
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว ใจ้เย็นๆพี่
มาเรามาวางกันเลยดีกว่าครับนี่เลย เก้าสิบแล้วนะครับของผมเป็นไงบ้างของเจม
แปดสิบเจ็ดแปดสิบแปดครับผม
อ๋อเก้าสี่แล้วอะแบบเร็วกว่าก็เงี้ย
อืมวางก่อนนะโถ
สุดจ้า
ได้ยัง
เอาละครับเตรียมตัวออกมาเลย
แอบดูอยู่หลังต้นไม้
จะวิ่ง
นี่เป็นไงน่ารักดูมันวิ่งดูมันวิ่ง
โอ้นี่มันเป็ดหรือเปล่าเหมือนเป็ดมาก
ของผมออกมาแล้วอ้าวมันบอกไปไม่ได้ขยับไปหน่อยลูก
ไหนดูหน่อย อ้าว อ้าว
ขยับไป
อ้าวใกล้ไปอะไรอย่างงี้
ขยับไป
อ้าวฟักไหมเนี่ยฟักไม่ได้แล้วมั้งจังหวะเนี้ย
นี่นี่ฟังใหม่กำลังกำลัง
กำลังขึ้นแล้วใช่ไหมครับเก้าสามแล้วเอ้าอะไรจี๊ดจี๊ดจี๊ด
ใช่
โอ้ยตัวมันเล็กน่ารักเหมือนเป็ดน้อยเลย
เอาไหม
ไหน
จงฟักออกมาอย่าเข้ามาใกล้พี่
พร้อมยัง พร้อมยังเจะปุ๊บ เป็นลูกใคร มาแล้วเป็นสีเขียวใช่ไหมของผมก็สีเขียวเหมือนกันครับสีเดียวกันอีกแล้ว
โอเคลูกผม ถูกต้องก็
โอเค
มัน
ก็น่ารักดีนะเหมือนเป็ดเลย
ใช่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 แต่มันกินได้ทั้งพืชแล้วก็สัตว์ด้วยนะพี่
ใช่ป่ะไหนกินจิมมี่ซิจิมมี่เป็นสัตว์เอาไม่ใช่
อือหือไม่ใช่ดิ
สัตว์ประเสริฐไงแหม
เฮ้ยนี่กินไปเรียบร้อยผม
เฮ้ยผมไปป้อนบ้างดีกว่า
มันชอบกินเนื้อ
กิน
มันกินเนื้อได้แล้วก็กินเมล็ดพืชได้ด้วย
เอ โอเคเดี๋ยวเราไปขับรถกันดีกว่านะครับผมจะขับรถโชว์น้องๆนะครับโอเคเดี๋ยวไปชมกันเลยว่าขับรถเป็นยังไงวู้
ได้เลย
มาเดี๋ยวเราจะมาลองขับรถในสนามที่เราสร้างขึ้นใหม่กันใช่ไหม่
ใช
ไปลุยกันเลยดีกว่าครับผมคันสีแดงของผมครับ
รถพี่กันสีแดงเลยฮะไป
ไปเลยครับนำเลยฮะ
ผมต่อให้นำเลยพี่
นำเลยเหรอ
ใช
แม่ โอ้
<laughs>
วิบากมากโอ้
โอ้ยโอ้ยเป็นไงเป็นไง
เฮ้ยขึ้นไม่ไหวขึ้นไม่ไหวรถขึ้นไม่ไหวโอ้
<laughs> โอ
แม่
้
ยังไงล่ะโอ้โหวิบากสุดครับนี่
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
รอบที่หนึ่งครับผ่านไปครับผมเอากี่รอบดีครับ
มุดดินครับมุดดินมุดดินครับมุดดินครับ
เอาไปมุดอะไรอยู่ในดินไหนจะน็อกรอบแล้วจะน็อกรอบแล้วเอาแซงอีกรอบหนึ่งแล้วครับผมโอ้โหจังหวะนี้ยังไงครับยังไงครับจมน้ำครับ
โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว โอ้โห ใจคอไม่ดีเลยพี่
โอ้โอ้มุดดินเหมือนกันครับเอาละครับไปต่อครับผมแมนเขาบอกให้ขับรถมอเตอร์ไซค์ครับเขาไม่ได้มุดดินครับผม
<laughs> ผมไม่กล้าขยับแล้วตอนนี้
แมนแม นแมนเอายังไงครับอ้าวมุดดินเหมือนกันครับโอ้โห วิบากมากครับนี่นี่นี่ชนด้วยครับโอ้โหจังหวะนี้รอบสามไปแล้วครับรอบสี่อีกดีไหม
โอ้ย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  <laughs> รอบที่สองรอบที่สอง
รอบสี่อีกดีไหม เอาละครับ
นี่ไต่ถังไปเลยอย่างนี้จังหวะนี้อะผมโอ้ยโอ้ยขึ้นไม่ได้ติดน้ำติดน้
ใช่ครับผมไปแล้วครับจังหวะนี้ครับชนครับผมน็อกรอบต้องชนครับผมชนครับตึกตึกตึกครับโอ้โห
ำโอ้ย
พอแล้วครับห้ารอบพอแล้วครับผมมึนหัวครับผม
เออ เราขี่ย้อนสอนครับเราขี่
เออเป็นเด็กแนวต้องย้อนสอน
<laughs> เราขี่กัน
ยังไงครับ
เออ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 
นี่ไงข้อหา ข้อหาหมันไส้ครับผมแบบว่าขับตามไม่ทันครับผมหัวติดครับ
หัวติดบ่อยมาก
เลยแบบชนไปหนึ่งที
ป้าแมวรถแบบโคตรแว้นสนามเราโคตรเหมือน
มาแล้วครับมาแล้วครับจอดเลยครับจอดเลยครับทางนี้ครับผม
อ่า
มาโอเคมาปิดกันดีกว่านะครับผมก็รู้สึกว่าจะเจ้มจนเบาๆนะครับผมนะ
ครับ
ก็อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผม
ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน
สวัสดีจ้า
อย่าลืมตั้งชื่อให้ด้วยนะบ๊ายบาย
บ๊ายบายตั้งชื่อทุก part อะแล้วครั้งที่แล้ว ดึงดึงไม่เป็นไรเอาไว้มาบอก
<laughs>
part หน้าแล้วกันนะบ๊ายบาย